ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นฐานที่ 5 นะคะ ฐานเกี่ยวกับการจัดการอารมณ์ด้านความโกรธค่ะ โดยในฐานต่างๆ ก็จะแบ่งเป็น 5 ฐานย่อยค่ะ ก็ได้แบ่งออกเป็นได้เรียนรู้เกี่ยวกับการว่าเราจะมีการจัดการอารมณ์ด้านความโกรธในด้านต่างๆ อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นพฤติกรรมต่างๆ ไม่ว่าก็จะเป็นการหลีกหนีอารมณ์ความโกรธโดยการไปดื่มเหล้า ค่ะ เป็นตัวอย่างดังต้นนะคะ แล้วก็เราจะเปรียบเทียบด้วยฐานนี้ก็คือจะใช้ไข่เป็นชีวิตนะคะ เปรียบเสมือนชีวิตของเรานำพาไปฐานต่างๆ เจออุปสรรคต่างๆนะคะ โดยมาจบด้วยฐานสุดท้าย เปรียบเสมือนว่าเราได้นำไข่มาได้จุดจุดหนึ่งได้ขับรถได้กินเหล้าเมายานะคะ แล้วก็ขับรถมานะจุดจุดหนึ่งแล้วสมมุติว่าเราประคองไข่เปรียบเสมือนชีวิตของเราไม่ดีแล้วเนี่ยไข่ก็จะตกมาแตกก็เปรียบเสมือนชีวิตของเราคือไม่สามารถกลับมาได้ค่ะ
เราโรยเที่ยงนะเดี๋ยวเวลาเราก็ช้าอีก
ก็ดูดิทำช้าเองอะ รอมานานแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วหยิบไข่คนละใบเราคุกเข่าขึ้นไปบนถนนแล้วก็วิ่งไปหาพี่ต๊อหาใครค่ะหาพี่ต๊อเร็วเร็ว
เอาลิปสติก
อย่าลืมที่ประจำฐานนะ
ไอ้บูยังไอ้บูยัง
ทาลิ ถือไข่ไว้ถือไข่ไว้ถือไข่ไว้
ใส่กระเป๋าไว้ดิให้ไว้อะ รักษามันไว้ดีๆ
ให้ข่าวโบ้นะใครไม่ข่าวโบ้ผ่านนะป่าเพื่อนป่าเพื่อน
ป่าเพื่อนไม่ได้
เพื่อนป่าเพื่อนเพื่อนป่าเพื่อน
นี่ไงเนี่ยจับคู่กันเลยเนี่ยไม่ต้องเดินแล้วนี่ไงเออ
ไข่แตก
ไข่หมู
ดื่มน้ำสา
เฮ้ยต้องหาไข่ไว้ดีๆนะ
น้ำสาบานไม่หมดให้เพื่อนกินได้
โอนตินเหรอ
โอนตินโอนติน ไม่หมดให้เพื่อนกินด้วย
แก้วใหม่ กินนะเดี๋ยวไม่มีแรงเลยเอาใหม่อ่ะ
กินนะ
เสียกันเลย
พี่หนิงพูดอย่างนี้ได้ไง
เอ๊ะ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 
เอ๊ยังไม่ได้ไปเลย นั่นเลยใจ เรียกเพื่อนมาเลยทุกคนมีอะไรมาด้วย ไข่ทีนี้ทุกคนต้องประคองไข่แล้วก็ลอดผ่านไปให้ได้ โดยห้ามโดนเชือกไปเลยทีละคนมาเลย
โอ้เพื่อน
นำเลยครับ
ทีละคนทีละคนทีละคน
ตัวจะดง
ตัวจะดง
ตัวจะดงตัวจะดงหัวแล้ว
เลยตกมือ
เฮ้ยตัวดงเหรอ
ไปแล้ว
ป้าควาดหัวไปไหนอ่ะ
ระวังไข่
ตัวจะดง
อย่าโดนอย่าโดน
เฮ้ยตัวดง
ตัวจะโดน
ไอ้มาตก
หมดเลย
ตูดดอกก็เดินอีกอ่ะ
ไปเลยไปเลย
แล้วแล้วแล้ว
ทีละคนทีละคนทีละคน
หมุนเลย5 6 7 8 9 10เอาเงยหน้าเงยหน้า มาดิเอาน้ำอมไว้อมไว้
อมไว้แล้วไปบ้วนไปบ้วน
ไปบ้วนขวด
ลงขวดอย่าลงขวด
กินเกิน
ค่อยหย่อนลงขวดมึง
ไอ้ลองไอ้ลองไอ้ลองเล็งดีๆเล็งดีๆ
เอาดิ
เอา
เอาเลยเลย
เอาเร็ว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 
ติดก็มี
เดินไปตามเส้น
เฮ้ยตาตาดีๆตาตาเอาไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรง
ไอ้ต๊อกติ๊งเลยดิ ต๊อกติ๊งเลยดิ
เร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยตรงเชือกตรงเชือกหน่อยตรงตรงหน่อย
ตรงตรง
เล่นกระดานเที่ยว
ยืดเลยอ่ะ ไปเอาไหวเปล่าไปเอาไหวเปล่า ยืดเลย
หัวช่วย เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็ว
ลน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 
คนไหนแล้วคนไหน
เดินไปตามเส้น
เอาเลย สองดูเขาคุณนี่ก็จะไปก่อนกันสาม
เอง สายรัดมา
ไอ้คนอีกเหี้ย
ต้องไข่นะ ต้องขาหน่อยนะ
เอาชีวิตเลย เอาไข่ข้างบนเหรอ
ไข่มันข้างบนเอา โอ้ยแข็งว่ะ เร็วดิ ขังมึงนี่แม่งถูกแล้วโทรศัพท์จริงๆธุรกิจร้อยล้าน
มาแล้วมาแล้ว ไอ้มาแล้วไข่อยู่
เอาไข่ไข่วางนี่เลย
ไข่โอ้เฟี้ยวเลยเนี่ย
แล้วแล้วแล้ว
เราตัวแตกเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย